ขอบสนามDARKSIDE นำเสนอมุมมืดจุดอับและความเน่าเฟะอีกฝั่งของวงการฟุตบอล ขอบสนามDARKSIDE วันนี้เราจะย้อนไปดูถึงเหตุการณ์อันอื้อฉาวของศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่มันกลับกลายเป็นปัญหาระดับชาติของทั้งสองประเทศและมีจุดศูนย์กลางคือชายร่างอวบชาวเอกวาดอร์นามว่าไบรอนโมเรโนโดยในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างอิตาลีที่เป็นตัวเต็งของบอลโลกครั้งนั้นกับการเต็มไปด้วยโคตรบอลระดับโลกจากศึกกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีที่เรียกได้ว่าเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกชั่วโมงนั้นโคจรมาพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ชาติเจ้าภาพแน่นอนว่าอิตาลีที่แม้ว่าฟอร์มจะค่อนข้างกระท่อนกระแท่นจากรอบแรกแต่ก็ดูได้เปรียบเกาหลีใต้พอสมควรเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเกรดของนักเตะนั้นแทบจะต่างกันมากแต่ว่าคนที่ลดช่องว่างตรงนั้นได้นอกจากการวิ่งสู้ฟัดของนักเตะโสมขาวแล้วนั่นก็คือตัวกรรมการชาวเอกวาดอร์อย่างไบรอนโมเรโนนั่นแหละครับในเกมนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เต็มไปด้วยการตัดสินที่ค้านสายตาคนทั้งโลกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนกหวีดที่เข้าข้างเจ้าภาพโดยเฉพาะการเข้าบอลหนักๆที่แทบจะไม่ค่อยฟาวจนขนาดที่คนดูการถ่ายทอดสดยังงงๆว่าเตะกันล้มขนาดนี้แม่งไม่ฟาวได้อย่างไรที่สำคัญยังมีงามไส้แจกจุดโทษให้กับเจ้าภาพแบบน่ากังขาอีกอย่างมากแต่ก็ยังดีที่จาริจิบุฟฟอนเซฟเอาไว้ได้โมเรโนถูกมองว่าเป่าเกมช่วยเกาหลีใต้แบบชัดเจนตั้งแต่ที่อิตาลีขึ้นนำซึ่งภาพมันเด่นชัดจากการที่โดนเตะหนักหลายต่อหลายครั้งก็ยังไม่ฟาวหรือถ้าว่าฟาวก็ไม่โดนใบอย่างในรายของจาริก้าซาบอราต้านั่นถึงขั้นเล่นต่อไม่ไหวสุดท้ายเกาหลีใต้อาศัยจังหวะที่อิตาลีหัวร้อนมาตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมจากโซคีเฮือนนาทีสุดท้ายทำให้เกมต้องเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษซึ่งไอที่โดนคนทั้งโลกด่ามันอยู่ในช่วงต่อเวลาพิเศษนี่แหละครับที่โมเรโน top form สุดขีดเขาแจกใบแดงไล่ตอตติออกจากสนามในข้อหาพุ่งล้มเป็นเหลืองที่สองทั้งทางที่คนดูทั้งโลกดูภาพช้ากลับเห็นตอตติถูกเข้าสกัดจากนักเตะเกาหลีใต้ซึ่งตัวของโมเรโนไม่ได้อยู่ในจุดที่เห็นชัดเจนแต่ว่าเขากลับแจกใบแดงอย่างมั่นใจราวกับว่าได้ดู วี เอ อาร์ ซึ่งสมัยนั้นแม่งยังไม่มีเท่านั้นยังไม่พอเขาปฏิเสธประตูที่ควรจะเป็น golden goal ของดาเมียโนตอมาซี่ที่เป่าเป็นลูกล้ำหน้าทั้งทางที่ความเป็นจริงตัวของกองหน้าหัวฟูไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่ว่าเลยแม้แต่น้อยสุดท้ายอิตาลีที่เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าและบอบช้ำทั้งกายทั้งใจจากการโดนไล่เตะรวมถึงจิตใจที่เจอพิษจากกรรมการก็มาโดนประตู golden goal จากลูกโขงของอ่านจุงวานกลายเป็นลูกยิงประตูประวัติศาสตร์ไปเฉยเลยแต่ทว่าเรื่องราวมันยังไม่จบเพราะว่าหลังจากที่เคลียร์อิตาลีตกรอบอ่านจุงวานกระดันมาพูดแบบคะนองปากว่าถึงตอนนี้มันคงชัดเจนว่าฟุตบอลเกาหลีใต้เหนือกว่าอิตาลีซึ่งไอเกมนี้แหละคือเครื่องพิสูจน์ซึ่งคำพูดคำพูดนี้ของอ่านจุงวานเล่นเอาลูซาโนกาอุชิเจ้าของสโมสรเปรูจาตัวสกัดของอาโมโห จัดการยกเลิกสัญญากับอานทันทีแม้ว่าตอนหลังจะมีการเคลียร์และเปิดทางให้อานกลับมาที่เปรูจาแต่ว่าดาวเตะชาวเกาหลียืนยันว่าเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกหลังจากนั้นวงการฟุตบอลอิตาลีก็แสดงออกชัดเจนว่าเขาขอเป็นศัตรูกับเกาหลีใต้ไม่มีนักเตะคนใดได้มาค้าแข้งในอิตาลีเป็นสิบปีขนาดใส่เจ้าของเพลงกังนัมสไตล์อันโด่งดังของโลกยังโดนโห่ยับระหว่างที่ไปแสดงสดช่วงพักครึ่งเกมโคปาอิตาเลียรอบชิงซึ่งมันแสดงเห็นว่าคนทั้งชาติอิตาลีเกลียดและแค้นมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามในช่วงหลังความตรึงเครียดนั้นก็ลดลงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะมีนักเตะเกาหลีใต้ได้เข้ามาเล่นในอิตาลีบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นของทั้งสองชาติหลังจากที่คอมเมนต์กันมาเป็นสิบปีแต่มันจะมีก็คนหนึ่งที่จะไม่กล่าวถึงคงไม่ได้นั่นคือตัวของโมเรโนกรรมการจอมฉาวจากเกมนัดนั้นซึ่งหลังจากจบเกมนัดดังกล่าวโมเรโนโดนส่งตัวกลับบ้านไม่มีเกมให้ตัดสินจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้มันยังไม่จบเพราะแม้ว่าเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนเอกวาดอร์กับการได้เป็นคนดังชั่วข้ามคืนแต่ทว่าหลังจากนั้นเขาไม่มีที่ยืนในวงการฟุตบอลอีกต่อไปโมเรโนโดนห้ามตัดสิน ยี่สิบ นัดจากการทดเวลานานเกินจริงในเกมลีกเอกวาดอร์ระหว่างกีโต้กับบาร์เซโลนาซึ่งเกมนัดนั้นเขาทดเวลาไป สิบสอง นาทีช่วยกีโต้พลิกสถานการณ์จากเป็นรอง สองสาม แซงเอาชนะ สี่สาม เรียกง่ายๆว่าแม่งทดจนกว่าจะยิงประตูและเมื่อ สี่สาม เกิดขึ้นปุ๊บเขาก็เป่านกหวีดจบเกมซึ่งมันชัดเจนว่าเขาไม่โปร่งใสกับอาชีพตัวเองและจากนั้นเขาก็โดนขับออกจากวงการไม่มีที่ยืนในวงการฟุตบอลสำหรับชายคนนี้อีกต่อไปเท่านั้นยังไม่พอบทคนมันจะเหี้ยมันก็เหี้ยแม้ว่าหลังจากออกจากวงการลูกหนังแล้วโมเรโนก็มามีชื่อบนพัวพาดข่าวหนังสือพิมพ์อีกครั้งกับการโดนตำรวจจับเข้าคุมตัวที่สนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีที่นิวยอร์กประเทศอเมริกาหลังถูกจับได้ว่าพี่แกแอบลักลอบขนเฮโรอีนสิบสามปอนด์และส่วนหนึ่งก็ซ่อนอยู่ในกางเกงของเขาก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่สนามบินตรวจพบแน่นอนว่าความผิดระดับนี้ทำให้เขาต้องไปนอนคุกอย่างไม่ต้องสงสัยโดยพี่แกโดนโทษติดคุกสิบปีแต่ด้วยเส้นสายที่มีในประเทศเอกวาดอร์พอหนุ่มขี้โกงตัวเหี้ยคนนี้ดันซี้กับนักการเมืองและพ่อค้าตลาดมืดทำให้โทษพี่แกเหลือแค่สองปีครึ่งและได้กลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดในเวลาต่อมาซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนก็มักจะถูกหยิบยกมาอ้างอิงทุกครั้งโดยเฉพาะเวลามีแมตช์ที่กรรมการตัดสินแปลกๆมันจึงกลายเป็นคำอ้างอิงของคำว่าแมตช์อัปยศที่ลามปามปัญหาเนื้อร้ายต่างๆมาถึงนอกสนามและมันก็เป็นปัญหาระดับชาติระหว่างทั้งสองประเทศรวมถึงตัววีรกรรมที่เปิดเผยความเน่าเฟะของตัวเองในเวลาต่อมาก่อนพี่แกจะผันตัวเองไปเป็นพ่อค้ายาซึ่งเรื่องราวมุมมืดของวงการลูกหนังอันนี้มันได้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ดำมืดของฟุตบอลและมันจะคงอยู่แบบนั้นไปตลอดกาลแล้วคุณล่ะเหตุการณ์นั้นคุณได้ดูสดๆหรือเปล่าและนี่คือขอบสนามDARKSIDE อยากฟังเรื่องอะไรที่เป็นมุมมืดของวงการฟุตบอลสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนามDARKSIDE ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาสองทุ่มตรงทุกวันจันทร์หน้าเพจขอบสนามสวัสดีครับ